นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากอ่านวินัยมุข กัณฑ์ที่ 6 นิสสัคคิยปาจิตตีย์ต่อ ปัตตวรรคที่ 3 สิกขาบทที่ 1 ว่า พึงทรงอติเรกบาทไว้ได้10 วันเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ บาทนั้นเป็นของทำด้วยดินเผาบ้างด้วยเหล็กบ้าง มีขนาดเล็กกลางใหญ่อันจะกล่าวในที่อื่น เป็นของทรงอนุญาตให้เป็นบริขารของภิกษุเฉพาะใบเดียว บาทอันภิกษุตั้งไว้เป็นบริขารอย่างนี้เรียกบาทอธิษฐาน บาทมากกว่านี้ตั้งแต่ใบที่2ขึ้นไปเรียกอติเรกบาท อติเรกบาทนั้นไม่ได้ทรงพระอนุญาตเกิน10 วันเป็นพิเศษ ดุจจีวรที่ได้ทรงพระอนุญาตในบางคราว ภิกษุให้ล่วง10 วันไป เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ คำเสียสละแก่บุคคลว่าอย่างนี้ อะยังเมภันเตปัตโต ดสาหาติกันโตนิสสักกิโย อิมาหังอายสมโตนิสัจจามิแปลว่า บาทใบนี้ของข้าพเจ้าล่วง10 วัน จำจะสละ ข้าพเจ้าสละบาทใบนี้แก่ท่าน คำคืนให้ว่าดังนี้ อิมังปัตตังอายสมโตดัมมิแปลว่า ข้าพเจ้าให้บาทใบนี้แก่ท่าน ไม่เสียสละบาทเป็นนิสสัคคิยะใช้สอยต้องทุกกฎ บาทนั้นทรงอนุญาตให้วิกัปได้ดุจจีวร อธิบายนอกจากนี้พึงรู้โดยกล่าว ในสิกขาบทปรารภอติเรกจีวร สิกขาบทที่2ว่าอันหนึ่งภิกษุใด มีบาทมีแผลหย่อนห้าให้จ่ายบาทอื่นใหม่เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ ภิกษุนั้นพึงสละบาทนั้นในภิกษุบริษัท บาทใบสุดแห่งภิกษุบริษัทนั้น พึงมอบให้แก่ภิกษุนั้นสั่งว่านี้บาทของท่าน พึงทรงไว้คือใช้จนกว่าจะแตกนี้เป็นสามีจิกรรมคือการชอบในเรื่องนี้ รอยร้าวยาวตั้งแต่2 นิ้วจัดว่าเป็นแผลแห่งหนึ่งแห่งบาท ยาวไม่ถึงไม่นับ สิกขาบทที่3ว่าอนึ่ง มีเภสัชอันควรลิ้มของภิกษุผู้อาพาธคือเนยใส เนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย ภิกษุรับคือประเคนของนั้นแล้วพึงเก็บไว้ฉันได้7 วันเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุให้ล่วงกำหนดนั้นไปเป็นนิสักคียปาจิตตี ในคัมภีร์วิภังค์แก้เภสัช5ไว้ว่า เนยใสเนยข้นนั้นทำจากน้ำนมโคบ้าง น้ำนมแพะบ้าง น้ำนมกระบือบ้าง มังสะของสัตว์ใดเป็นกัปปิยะทำจากน้ำนมสัตว์นั้นเป็นอันใช้ได้ น้ำมันนั้นสกัดออกจากเมล็ดงาบ้างจากเมล็ดพันธุ์ผักกาดบ้าง จากเมล็ดมธุกะที่แปลว่ามะสางบ้าง จากเมล็ดละหุ่งบ้าง จากเปลวสัตว์บ้าง น้ำผึ้งนั้นคือรสหวานที่แมลงผึ้งทำน้ำอ้อยนั้นคือรสหวานเกิดจากอ้อย เหตุไฉนทรงพระอนุญาตให้ใช้ได้เพียง7 วันเป็นอย่างมากนั้นข้าพเจ้าเข้าใจว่าเพื่อจากการใช้ของเสียเช่นมีกลิ่นหืนและมีรสเปรี้ยว อย่างไรก็ตามภิกษุให้ล่วง7 วันไปเป็นนิสักคี คำเสียสละแก่บุคคลว่า อิดังเมภันเตเภสัจจังสัตตาหาติกันตังนิสักกิยังอิมาหังอยัสมโตนิสัจจามิแปลว่า เภสัชนี้ของข้าพเจ้าล่วง7 วันจำจะสละ ข้าพเจ้าสละเภสัชนี้แก่ท่าน คำคืนให้ว่าดังนี้ อิมังเภสัจจังอายสมโตดัมมิแปลว่าข้าพเจ้าให้เภสัชนี้แก่ท่าน ท่านสั่งไว้ว่าได้เภสัชที่สละแล้วคืนมาภิกษุนั้นเองก็ดีภิกษุอื่นก็ดีอย่าฉัน ใช้ในกิจภายนอกเป็นต้นว่าตามไฟและผสมสีได้อยู่ ภิกษุอื่นท่านอนุญาตให้ใช้ทากายได้ด้วย ผูกใจไว้ก่อนว่าจะไม่บริโภคล่วง7 วันไปไม่เป็นอาบัติ ของนั้นสูญหายไปเสียก็ดีขาดจากกรรมสิทธิ์ของตนแล้วก็ดี ในภาย7 วันชื่อว่าไม่มีแล้วไม่เป็นวัตถุแห่งอาบัติ ท่านกล่าวว่าสละให้ขาดแก่ อนุปสัมบันแล้วได้คืนมาฉันได้อีกถ้าเภสัชล่วง7 วันแม้ภิกษุอื่นก็ฉันไม่ควร น่าจะไม่ควรเหมือนกัน แต่จะเรียกว่าไม่เป็นนิสกีได้อยู่ สิกขาบทที่4ว่าภิกษุ รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีก1 เดือน พึงแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝนได้ รู้ว่าฤดูร้อนยังเหลืออีกกึ่งเดือนพึงทำนุ่งได้ถ้าเธอรู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่า1 เดือนแสวงหาจีวรคือผ้าอาบน้ำฝน รู้ว่าฤดูร้อนเหลือล้ำกว่ากึ่งเดือนทำนุ่งเป็นนิสกิยปาจิตตี ผ้าอาบน้ำฝนนั้นเป็นของทรงพระอนุญาตเป็นบริขารพิเศษ ชั่วคราวของภิกษุ ภิกษุไว้ใช้ได้ตลอด4 เดือนฤดูฝนพ้นนั้นเป็นธรรมเนียมให้วิกัป ในสิกขาบทนี้ทรงพระอนุญาตให้แสวงหาล้ำฤดูฝนเข้ามา1 เดือน คือตั้งแต่เดือน7แรมค่ำ1 ค่ำถึงเดือน8ขึ้น15 ค่ำ ให้ทำนุ่งล้ำฤดูฝนเข้ามากึ่งเดือนคือตั้งแต่เดือน8ขึ้น1 ค่ำถึงขึ้น15 ค่ำ พระพุทธานุญาตให้แสวงหานั้นน่าจะให้ประโยชน์พิเศษอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นขอเขาได้ตรงๆและเก็บไว้ได้นานกว่าอติเรกจีวรสามัญ แต่การขอเอาตรงๆนั้นท่านห้ามไว้ในคัมภีร์วิภังค์ ท่านอนุญาตให้บอกเขาเพียงว่าขณะนี้ถึงกาลแห่งผ้าวัสสิกะสาตกะ และผ้าที่หาได้มาแล้วมีคติเป็นอย่างไรท่านไม่ได้กล่าวถึง พระพุทธานุญาตให้ทำนุ่งนั้นน่าจะให้ประโยชน์พิเศษคืออธิษฐานล้ำเข้ามาก่อนฤดูฝนแต่ท่านไม่ได้กล่าวถึง อันหนึ่งอรรถแห่งสิกขาบทนี้บ่งว่าอาบัติเป็นสัจจิตตกะแต่ในคัมภีร์วิภังค์ท่านแก้เป็นอจิตตกะ พิจารณาดูก็น่าจะเป็นจริงอย่างนั้น ต่างว่ายังไม่ถึงกาลกำหนด ภิกษุสำคัญว่าถึงแล้ว ด้วยนับวันพลาดไป แสวงหาผ้าอาบน้ำฝนในสำนักคฤหัสถ์มิใช่ญาติมิใช่ปวารณาดังนี้ จะว่าไม่เป็นอาบัติเลยก็มิได้ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าความแห่งสิกขาบทนี้ไม่ได้เพ่งถึงความเข้าใจผิดเลยถือเสียว่า รู้จักนับวันอยู่ด้วยกันทั้งนั้น แม้หากการนับวันพลาดในหัวต่อแห่งกำหนดการอันเป็นเขตจะพึงมีได้บ้างเพราะเหตุนั้นต้องเข้าใจตามคำของพระคันธรจนาจารย์ว่าอาบัติในสิกขาบทนี้เป็นอจิตตกะ สิกขาบทที่5ว่าอันหนึ่งภิกษุใด ให้จีวรแก่ภิกษุเองแล้วโกรธน้อยใจชิงเอามาก็ดีให้ชิงเอามาก็ดีเป็นนิสักคียปาจิตตี การชิงเอาจีวรคืนท่านเปรียบเพียง นิสักคีเท่านั้น เพราะทำด้วยสักกะสัญญาและท่านรับรองกรรมสิทธิ์แห่งเจ้าของเดิมว่ายังมีอยู่ในจีวรนั้นจึงไม่ปรับเป็นอวหาระ สิกขาบทนี้กล่าวเฉพาะจีวรชิงบริขารอื่นคืนมาก็ไม่ดีเหมือนกันท่านจึงปรับเป็นทุกกฎ และสิกขาบทนี้ปรารภภิกษุต่อภิกษุด้วยกันแต่ทำแก่อนุปสัมบันก็ไม่ดีเหมือนกัน ท่านจึงปรับเป็นทุกกฎ ภิกษุนั้นให้คืนเองก็ดีเจ้าของเดิมถือเอาด้วยวิสาสะแก่ภิกษุนั้นก็ดีท่านว่าไม่เป็นอาบัติคำต้นพึงรู้เช่นรับไว้เพื่อจะทำประโยชน์อย่างหนึ่ง ครั้นจะไม่ทำประโยชน์อย่างนั้นแล้วคืนให้เจ้าของเดิมเสียเจ้าของเดิมรับคืนไม่เป็นอาบัติ คำหลังพึงรู้เช่นไม่ได้โกรธเคืองแต่เห็นว่าเธอไม่ต้องการใช้ขอเอากลับคืนมาไม่เป็นอาบัติ กันที่6นิสสัคคิยปาจิตตี วรรคที่3ยังมีต่อ
นิมนต์ท่านกำพล